ป้อมลมเลยดีฟาน่ะ
จำได้เหรอคะ
โอ้ย่าฟาร์มจำดี
ผมของแท้ไม่จกลุง ไม่จกน้า
ของหนูเรียรีโม่2 ตัว
ไม่ใช่ค่ะ ของหนูไม่มีตัวซ้ำ
อ้าวเหรอ
แกทำตัวเหมือนเจ้าโลทำไม บูบี้สังคมอ่ะบูบี้
เพนกวินกลางวันเรามานอนนิ่ง ชายกับ Angry Bird เอาเรื่อง สงสัยต้องใช้ตัวระเบิด ทุกทีแบบนี้ทุกที คอยไปบอกคุณย่าเดี๋ยวก็โดนด่าเอง จะอ้วนยิงใส่ตัวเขียวดิ
ดูแต่ตาวาจาอย่าเป็นเซียน
ยิงใส่ตัวเขียว
ก่อนคุณเล่นเป็นผมเป็นเซียนมาก่อนไม่ต้องพูด
เฮ้ยเจโน ไปหาลูกชิ้นลาย Angry Bird หรือลายการ์ตูนมากินหน่อยดิ
อยู่ข้างหลัง
ฮะจริงเหรอ
จริง
ถ้าไม่มีอ่ะ ผมเล่นคุณนะ
แล้วถ้ามีอ่ะ
เออก็ให้เล่นเกมฟรีทั้งวันอ่ะ
ได้
โอ้ยแมลงวันก็เยอะแยะ
จะมีจริงละ อุ้ยตุยละ
อะไรเจ้าผอม
ลูกชิ้นลายการ์ตูนเหรอครับย่า
ใช่ครับ
ไว้เจ้าอ้วนไม่มี Angry Bird จบ
นี่ไง
อ้าวจบการเจ้าอ้วนเล่นเกมฟรีทั้งวัน
กินเลยเปล่าเจ้าผอม
คุณย่าครับเจ้าอ้วนเล่นเกม
เอาก็เป็นสินเขาไม่ล่ะ จะกินอะไรคีบเอาเลยเจ้าผอม
ครับผม ขายยังไงครับย่า
ก็ลวกๆแล้วก็ยำไง
หมายถึงราคาครับ
เอาง่ายๆ7 ตัว 20ไปยำให้ฟรี
แล้วถ้าเกิดยังไม่ฟรีอะครับ
ก็จ่ายตังค์สิแล้วจะถามทำไมเนี่ยฮะ
7 ตัวเขาเราไม่ซ้ำกันครับ
แล้วทำไมไม่เอาซ้ำกันล่ะ โอ้ตัวนี้ก็ขยันแซ่บจังเลย ลวกไปเลยไม่ต้องรอ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะสุกอะครับ
อ่ะมันก็ว่ายน้ำขึ้นมาไง
โอ้โห ลูกชิ้นว่ายน้ำขึ้นมาได้ด้วย
ใช่ เห็นไหมมาลอยแล้ว2-3 ตัว
โอ้โห ว่ายน้ำขึ้นมาเต็มเลย
ต้องแหน่งมันลงไป เป็นไงเวลาสุกแล้วน่ากินหรือเปล่า ยำฟรีมีที่นี่ไงจ๊ะ น้ำยำ ก็ราดลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้เวลาพร้อมแซ่บ ผักโรยไปหน่อย ใช่เอาไปเลย
ขอบคุณครับ คุณย่าครับเจ้าอ้วนเล่นเกม
ก็ช่างเขาอะไรแล้วจะไปยุ่งอะไรล่ะ
อ้าว
อ้วนเล่นเกมเหรอ
ใช่ใช่ใช่เจ้าหลิมมาท้าทายผม
โอ้โห ลูกชิ้นลายการ์ตูนเพียบเลย
ผมมองจ้องอยู่อย่างนี้นะ
หยิบมาดูเฉยๆไง
ไปเอาน้ำให้ผมกินหน่อยไป ดัก
เออ จะไปสวัสดีคุณย่าด้วย
ไปไปรีบไป แน่ อย่าทำตัวเป็นเป็ดขโมย
เขามีแต่แมวขโมย
คลุกเคล้าแล้วให้มันเข้ากัน สิ่งนั้นจะได้นัว กินเจ้านี่ก่อนเลยปลาดาว เฮ้ย ถ้าพี่กินเสร็จแล้ว เอาโทรศัพท์ไปเลยนะ
ไม่
อ้าวปลาดาว หรือในภาษาปากีสเรียกว่า starfish โอเค หรือตัวนี้เจ้าพีคที่แปลว่า หมู หรือตัวนี้ที่เรียกว่านีโม ดักน้ำมันไหนวะ
โอ้โหปลาตัวนี้สั่นได้ด้วย
นี่สินะ สิ่งที่ผมอยากกินเจ้าแองกรี โอ้ย เรานี่กินเผ็ดไม่เก่งเลย
ตุ้มติ๋มสั่ง
ฮะ คุณปากดีเหรอ ผมจัดแพนกวินไปเลยจำๆแพนกวินกลางวันเรามานอนนิ่ง แองกี้ตัวนี้เรามันวิ่งเร็ว
ผักก็ไม่กิน
คุณท้าใคร
ท้าคุณอะ
กินให้ดู เฮ้ย แล้วตัวนี้ทำอะไรได้
มันสามารถแยกร่างได้3ตัว
แต่ตอนนี้ผมอยากแยกร่างอยู่ตรงนี้ขนาดนี้จ้าฮามุย
เฮ้ยตังโทรศัพท์ด้วยเนี่ย
เก็บว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
คุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ยดูมันเผ็ดยังวิ่งเตลิดไปแล้วเห็นไหมน่ะ หนูนี่จะกินไรครอบเลยค่ะ
คีบหรือเปล่าคะ
เอาละนั่นแหละ
ซ้ำกันได้ไหมคะ
เอาแล้วแต่หนูเลยจ้า
เจ้ากวิน แกลงมาในนี้ซะดีๆ คุณย่าคะ หนูใส่น้ำยำด้วยนะคะ
จ้าแน่นอนอยู่แล้วเพราะยำฟรีจ้ะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันสุกเหรอคะ
ก็เดี๋ยวมันจะว่ายน้ำขึ้นมาแหมถามเหมือนเจ้าหลิมเลย เห็นไหมหนูนิดเวลาสุกแล้วจะว่ายน้ำขึ้นมา
อ๋อค่ะ
หนูนิดชอบผักเยอะ ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผักโรยนิดนึงจะได้สวยงาม ได้แล้วจ้าหนูนิด บริการตัวเองนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณย่า
จ้า
อ้าว เจ้าชายไปไหนแล้วอ่ะ
มันเผ็ดวิ่งหนีหายไปแล้ว ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
อ้าว
จ่ายแทนมันด้วยแล้วกัน
อ้าว ว่าแต่ชุดละเท่าไหร่อ่ะ
7 ตัว 20 น้ำ10 บาท 30 บาท
โห แพงให้มันจ่ายเองเถอะ
โอ้ย แพงทำกินเองดิ
ถูก
ใครบอกร้านผมแพงทำกินเองเลยนะ
โหย ถูกมาก โอ้โห ยำแซ่บๆเนี่ยพี่นิดชอบ ฉันกินนี่ก่อนเลย ฟินฟิน
ฟินเลยกวิน
เออ นั่นแหละ อ้วน ดูนี่ดิ Angry Bird
เฮ้ยดักทำไรอ่ะ
โอ้ย ตกใจกำลังกินยำลูกชิ้นอยู่อะดิ
เฮ้ยลายการ์ตูนด้วยเหรอ
เออ
ตัวนี้ฉันรู้จักแองกี้ดัก
เออ ใช่ Angry Duck ที่กำลังจะโมโห เฮ้ย เดี๋ยวเขกกะโหลกเลย เขาเรียกว่า Angry Bird
พวกแกสองคนเห็นแฟนฉันบ้างไหม
กินเผ็ดวิ่งหนีหายไปแล้ว
มันกินไม่ชวนลี่แล้วเหรอ
ไม่รู้
ตัวนี้ก็กินไม่สนใจเลย
นี่ฉันกินผักก่อน แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้น
แกไม่ present เลยอะตัวสีฟ้าที่กินไปชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะอ้วน
ไม่รู้จัก
อ้าว เดี๋ยว FC เขารู้เขาก็บอกเองแหละ
ฉันเห็นแล้วฉันหิวเลยอะ
แกก็ไปสั่งเลย นี่ฉันจิ้มปลาดาวด้วยนี่ แล้วฉันก็กิน ไปสั่งสิมามองเลยล่ะ
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้า
หนูสั่ง3ชุดเลยค่ะกี้โลลี่
จ้า อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ
มันขี้เกียจค่ะ
แล้วเราขยันหรือเปล่า
ขี้เกียจค่ะ
อ้าว
เจ้าลูกชิ้นนีโม่แกว่ายในชามฉันเหรอ ต้องเซ็ต เฮ้ย ถามจริงไม่คิดจะสนใจเพื่อนหน่อยเหรอ
คุณก็กินไปสิ
ฉันกินฉันไม่รอแล้วนะ
คุณก็กินไปสิ เรียกร้องความสนใจจริงๆเลย เดี๋ยวหาว่าผมไม่ทำอะไร อ่ะ น้ำ
เปิดด้วย
เอาเรื่องมากอีก
เจ้าเหลือง แกนี่มันช่างไร้พลังจริง เท่าไหร่นะอ้วน
ชุดละ30
อ่ะแจกให้เจ้าชายด้วย
เฮ้ย หิมะจะตกไหมเนี่ยวันเนี้ย
ปากดีเดี๋ยวก็ไม่ให้หรอก
หนูรีคีบเลย7 ตัว 20
นี่ค่ะ
จ้าอ้าวแล้วคีบให้เพื่อนด้วยลูก
ของเจ้าโล เอาเหมือนกันละกันเดี๋ยวมันบ่นอีก โม วิน ดาว หมู ตัวมันเอง อันนี้ของยำโลค่ะ
จ้ะ
ของเจ้ากี้ หยิบมั่วๆเลยละกัน อันนี้ของปุกกี้ค่ะ
จ้ะมันมีตัวซ้ำนะ
เรื่องของมันค่ะ
อันนี้ของแพรรี่ ต้มลมเลยได้ไหม ต้มลมเลยดีฟ่าน่ะ
จำได้เหรอคะ
โอ้ย่าฟาร์มจำดี ของหนูเลี่ยรีโม่2 ตัว
ไม่ใช่ค่ะ ของหนูไม่มีตัวซ้ำ
อ้าวเหรอ ของหนูลี่แอกกี้เบิร์ด3 ตัว
ของหนูไม่มีค่ะ มีตัวเดียว
อ้าวเหรองั้นถูกแล้วเนี่ยของหนูลี่ปลาดาว5 ตัว
ในนั้นยังมีไม่ถึงเลยค่ะ
โอ้ยไม่ถูกเลยเหรอเนี่ยให้ย่าถูกบ้างสิ
ก็มันไม่ถูกอะค่ะ
ให้ถูกบ้างเถอะ ของเจ๊แก้วอร่อยทุกอย่างเพราะจำสูตรไม่ได้
อ้าว เป็นเช่นนั้น
อันนี้ของหนูลี่ย่าจำได้ เป็นไงย่าเก่งไหมจำได้
โห เก่งมากค่ะ
ถูกต้องไหมหนูลี่
ถูกค่ะ
ถ้วยนี้ของปุกกี้ มีตัวซ้ำด้วยเหรอเนี่ย เสร็จแล้วจ้า3 ถ้วย
อ่ะ ช่วยกันถือไป
เกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
คุณน่ะ คนขาย ดักอะเกี่ยวด้วย
เฮ้ยมาเล่นเกม Angry Bird กันหน่อย มาเจอกันได้ มาเจอกันได้ แกจอยเข้ามาหรือยังเนี่ย
นี่ไงเดินอยู่ข้างๆแกร่เนี่ย
อ๋อ ตัวอ้วนเนี่ยนะ
เฮ้ย อย่าบูบี้ดิ
โอ้หมายถึงตัวละคร แล้วแกจะวนทำเกลืออะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอชื่อยำโลเนี่ยเหรอไปไปเราเดินไปหาความฝันกัน
โอ้ยเอ็งจะเดินไปหาความฝันอะไรอ่ะ เดินไปหาจุดหมายดิ
เออไปไป
เดี๋ยวฉันขออ่านภาษาอังกฤษก่อนนะ
คนอย่างเจ๊เนี่ยนะอ่านภาษาอังกฤษ ภาษาไทยยังอ่านผิดๆถูกๆอยู่เลย นี่ของฉันมีแปล
แล้วทำไมของฉันไม่มีแปลอ่ะ
มันคงอยากให้เองฝึกภาษาอังกฤษมั้ง
อ๋ออ๋อโอเค มันน่ะบอกว่าให้เองอะเดินไปแล้วจะเจอสมบัติ
ผุย ใช้เจ้าลี่ไปสั่งของแค่เนี้ยนานนาน
แล้วทำไมไม่ไปซื้อเองอะกี้
มาแล้วมากินหญ้าแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ไฟ
ขอบใจนะรี่คนกำลังหิว
แกกินไปแล้วหรือเปล่า
หมดหน้าที่ผมแล้วไปเล่นเกมห้องปุกกี้ดีกว่า
เฮ้ยไปทำไรอ่ะ
ปาอ้วนไปน้
ฉันไปด้วย
อ้าวแล้วน้ำอ่ะ
พวกแกก็หยิบไปสิ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องไปวุ่นวายห้องกี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว มันละคล้องแท้มันละคล้องแท
เฮ้ยเอ็งฟังเพลงนี้ด้วยเหรอ
้ เออของพี่โจแป๊บแฮกอ่ะ
เออข้าก็รู้จักเหมือนกัน
แกทำหน้าโมโหทำไม
ก็มันคือ Angry Bird อะ
อ้าวเหรอ แกทำตัวเหมือนเจ้าโลทำไม
บูบี้สังคมอะบูบี้ มันอะของแท้มันอะของแท้
แท้ดิลูกชิ้นปลา
นี่มันนกเพราะมันคือ Angry Bird
อะไร Angry Bird มันตัวสีแดง
เอาก็เพื่อนๆมันไงอะเอ็งจะเปิดประวัติดูไหมล่ะ
ไปดิดู
นี่ไงตัวละคร Angry Bird นก Red Bird
เอ้า ก็เมื่อกี้เองบอกว่า Angry Bird
เออค่าผิดพลาดนิดหน่อย นี่ตัวนี้ Yellow Bird นี่ดูประวัติเลย นี่ตัวที่3 Blue Bird มันสามารถแยกตัวออกได้ ตัวสีดำของแท้
โอ้ยเองจะร้องเลยนักหนา
มันระเบิดตัวเอง
นี่ตัวสีขาวมันจะปล่อยไข่นะเบิร์ด
เออพอแล้วไม่ต้องแพร่มเยอะคนดูเขารู้อยู่แล้ว
เฮ้ยพวกมันไปห้องกี้อ่ะจะทำห้องสกปรกหรือเปล่าอ่ะ
เอ้าอันนี้มันก็เป็นเรื่องของห้องคุณไง
เอ้าทำไมพูด Angry Bird แบบนี้อ่ะ
แล้วแกร่จะ Blue Bird กับฉันไหมล่ะ
ก็ไม่มีปัญหานะ Yellow Bird ก็ได้
อ้วนของแท้อ้วนของแท้เล่นเกมห้องคนอื่นอ้วนมันของแท้
ขอบใจที่ชมนะ ผมของแท้ไม่จกลุง ไม่จกน้า ไม่จกป้า ไม่จกอา
โอ้ยไม่จกตา
เออนั่นแหละ
เล่นมุกตลก5 บาท3 บาท
6 บาท
นั่นแน่เพิ่มให้ด้วย
แล้วทำไมฉันต้องมาช่วยถือเนี่ย
ก็ฉันจะกิน2ชิ้นนี้ไง
แกนี่มันของแท้นะ
แท้แท้
เด็กๆควงกิ้งผัก
แกพูดฉันปฏิเสธไม่ได้เลย
อ้วนของแท้อ้วนของแท้
ร้องได้ท่อนเดียวเหรอ
เออร้องได้ท่อนเดียว
ถ้าใครว่าเจ้าอ้วนของแท้ชอบเล่นเกมห้องคนอื่นอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
อ้วนของแท้อ้วนของแท้